แมนยูเตรียมเจรจาแอนโทนีอีกรอบก่อนตลาดซื้อขายปิด สถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอาจจะต้องรอดีลสำคัญครั้งสุดท้ายเพื่อคว้าตัวแอนโทนีปีกดาวดังของอาแจ็กซ์ อย่างไรก็ตามแมนยูยังเชื่อว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอาจลดค่าตัวนักเตะรายนี้ที่ หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ก่อนถึงเส้นตายในการย้ายทีม ทั้งนี้เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูที่ตั้งตารอเป้าหมายหลักของเขาแต่การเจรจาต้องสะดุดลงกับราคาที่ฝั่งทีมดัตต้องการ จากรายงานระบุว่าแมนยูจะกลับไปเสนอราคานักเตะรายนี้อีกครั้งโดยแหล่งข่าวรายงานว่าแมนยูเชื่อว่านักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้จะสามารถเซ็นสัญญาและลดราคาได้ก่อนกำหนดเส้นตายการโอนวันที่ สอง กันยายนและพวกเขาได้รับการเสนอราคา หกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ในช่วงต้นฤดูร้อนและมีการคาดการณ์ว่าข้อเสนอครั้งใหม่นี้จะสามารถกลับมาเปิดเจรจาอีกครั้งด้วยข้อเสนอที่ ห้าสิบจุดห้า ล้านปอนด์